นะครับ ผมยินดีต้อนรับนะครับ คุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องวิศวะกะทะเหล็กนะครับ มื้อนี้นะครับ ช่วงค่ำ เดี๋ยวเฮาสิไปตลาด ยังไงไม่รู้อยากกินปลาดุกต้มปลาร้า ก็เลยสิไปหาเบิ่งก่อนว่าอยู่ตลาดมีบ่นะ นี่ครับ ออกจากหมู่บ้านมาประมาณไม่ถึง 500 เมตรนะครับ ก็จะเจอตลาดนะครับ เราก็จะมาซื้อของที่ตลาดตรงนี้นะครับ นี่แหละตลาดอยู่บ้าน ตลาดแถวบ้านครับ
เป็นคนทั้งคุณล่ะ
นี่เอามันปูนี่ไปลาบ
ปลา ปลาอีหยังแม่
ปลาขาว
อ๋อ เอาใส่
ก็เอา 2 ขีดไปทำไง ได้ตัวตายให้หลาย
ครับ ประมาณการเอาตัวซ้ำๆ กัน
อันนี้ปลาโล 80 จ้ะ
เออ ได้ เอาโลดครับ แล้วแต่แม่จับ สี่ห้าตัว
มาตั้งให้ข่อยก่อนให้ไปหยัง
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาปลามาเดี๋ยว
ล่ะ เออ
ทวด
เอาตื้มแน่ ตื้มแน่
ตัวตื้ม
เอ้ย ตัวตื้มแม่พนันคือสิคักแน่ แต่ใส่น้ำไหมล่ะ
เอาไปปล่อยวะครับ
บ่ เอาไปใส่เบ็ด
โอ้
แม่น บอกเลย บอกความจริงเลย ถามผู้เขาเจ้าขายก็จะฮู้จัก
โอ้ เอาไปใส่เบ็ดอีหยังครับ
ใส่เบ็ดปลาเฮานี่แหล้ว ใส่เบ็ดนี่แหล้ว
เอาไปใส่เบ็ดเสียบเหยื่อแม่
แม่น บ่ เสียบเหยื่อ เออ แทงขี้กระเดียน
มันปลาหยังกินครับบัดทีนี้
ปลาค่อ ปลาดุกก็แล้วแต่ มันมักปลาดุกมักหลายกว่า
อ๋อ ครับ เอาแต่เขียว เรียบร้อย อันไหนครับ
เอาแบบที่บ่ต้องฝาน
20 ครับ ขอบคุณครับ พริกจานหนึ่ง อันนี้แม่ดองบ่นี่ คือต้มสุกซื่อๆ ครับ อ๋อ โอเค พริกจักบาทนะแม่
10 บาท
เอาหยังล่ะ
หอมก็ 10 คือกันลูก หอมหวาน
หอม หอมปลูกเองมันบ่
แม่น
แล้วดูก่อนนะจ๊ะ กินยังบ่ค่ะ
นี่ก็ได้ หอมกับชีจีน เป็นจักบาทละแม่มัน
30 ค่ะ
30 บาท
ลองก่อนนะคะ ลองก่อน
30 เนาะ โอเค ครับ ขอบคุณครับ
10 บาทจ้า
โอ้ กูสิมา 10 บาท เนาะ อันนี้นำนะจ๊ะ ไปซื้อ
20 ค่ะ
20 ครับ นี่นะครับ ย่างตลาดมามื้อนี้ ก็จะได้หวดนึ่งข้าวเพิ่นมาอันหนึ่งนะครับ อยู่บ้านมันก็บ่เป็นหยังดอก มันเริ่มกรอบๆ แล้วก็เลยซื้อมา ก็มีผัก มีปลาดุกที่เราอยากได้นะครับ อันนี้ก็ซื้อซอยแม่เพิ่นซื้อๆ นะครับ ผักก็จะมีพวกใบมะกรูด อันผักอันนี้นะครับ ได้วัตถุดิบมาครบแล้วที่ต้องการนะครับ บ่อยากบอกหลาย ย่างตลาดอยู่เมื่อกี้นะฮะ เวลาผมซื้อผักเนาะ ผมก็จะย่างเบิ่งหน้าแม่ค้านะครับ เฮาเห็นยายนะครับ ถ้าเพิ่นเก็บผักมาขาย ผมก็สิส่วนหลายสิสนใจซื้อผักประมาณนี้หลายกว่าที่เป็นผักตลาดนะครับ เฮาก็บ่อยากเว้าในตลาด เดี๋ยวแม่ค้าคนอื่นเขาเจ้าบ่พอใจนะครับ เลยยังมาบอก มาเว้าสู่ฟังนะครับ มาเว้าสู่พี่น้องฟังอยู่ในรถเอาดีกว่านะ ได้ปลาดุกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการนะครับ ล้างเมือกปลาดุกกันนะ การล้างเมือกปลาดุกนะครับ ให้ไม่มีกลิ่นคาวนะครับ ของผมก็จะใช้วิธีการนะครับ ต้มน้ำ บ่ต้องหลายนะครับ ต้มประมาณนี้นะครับ ให้ร้อนเร็ว หรือว่าเราใช้วิธีการต้มน้ำนะครับ ให้มันร้อนเร็ว หรือว่าถ้าบ้านใดมีไมโครเวฟนะครับ ถ้าเวฟเอาก็จะประมาณ 2 นาทีนะครับ เวฟน้ำอุ่น ใส่น้ำเข้าไปในถ้วยแล้วก็เวฟเอานะครับ ก็จะได้น้ำร้อนนะครับ โอเค อันนี้ล้างเลือดออกนิดนึงนะครับ ล้างเลือดล้างอิหยังเพิ่นออกนิดนึง น้ำธรรมดานะครับ ใส่น้ำธรรมดารอบนึงนะครับ เนี่ยเห็นไหม เศษเลือดนะครับ ตัวคาวเลย ล้างปรุงออก สังเกตว่าอ่างบ้านผมจะไม่มีตัวดักเศษนะครับ อันนี้อ่างบ้านผมจะบ่มีตัวดัก เพราะว่าตัวดักเศษอาหารหรือว่าดักไขมันจะอยู่ข้างนอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อแบบไหลลงไปท่อข้างนอกอย่างเร็ว จะบ่มีบ่อผักในบ้านนะครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดครัวนะครับ ถ้ามันมีเศษอาหารใหญ่ๆ หรือว่ามันหลุดลงไปในนี่ก็คือมันไปตามท่อใหญ่แล้วนะครับ ผมคิดไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มเฮ็ดครัวแล้วนะครับ อ่ะเสร็จ เข้าไปตลาดมาเขาก็ได้ใบมะกรูดมานะครับผมก็จะ ปาดลูกมะกรูดนะฮะ ปาดลูกมะกรูดนี่เอาไปดับคาวกลิ่น ไปเสริมความหอมของกลิ่นปลานะครับที่เขาซื้อซอยย่ายมาเมื่อกี้ เอาก็มาเห็นประโยชน์ได้หลายอย่าง นะครับมาลงแช่น้ำไว้นะครับ มีแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ นี่จะเห็นในว่าน้ำมันมะกรูดนะครับน้ำมันที่อยู่ในเปลือกผิวมะกรูดนะครับมันก็จะลอยออกมาตอนนี้ ใช้ปรับกลิ่นปลานะครับถ้ามีย่ามไหนนะครับผมต้องใส่นะครับเพราะว่ามันเฮ็ดให้ปลามันหอมมันแซ่บดีอันนี้ถือว่ามันเป็นเคล็ดลับนะครับที่เฮ็ดให้เนื้อปลานะครับบ่คาว อย่างหนึ่งเลยล่ะสำคัญเลยล่ะถ้าเขามีแต่ส่วนหลายทุกมื้อนี่จะหาซื้อยากเรายังมองบ้านผมนี่มันหาซื้อยากนะครับก็เลยบ่ค่อย ได้เอามาแนะนำนะครับ นี่ครับน้ำที่เขาต้มมานะครับลวกโดนนะครับเอากับเทลงไปเลยครับเสร็จเรียบร้อย เนี่ยทิ้งไว้1 2 3 4 5นับ1ถึง5เนี่ย1 2 3 4 5เราเททิ้งเลย นะครับทีนี้เราก็จะ ล้าง เนี่ยครับ ดูครับ ดูนะครับเนี่ย รูดออกเลยรูดเมือกออกเลยเห็นไหมดูนะเนี่ยออกหมดเลยนะครับ เนี่ยเนื้อปลาก็จะไม่ลื่นเลยแหละครับถ้าเข้าล่างใบมะกรูดเนี่ยมันจะลื่นน้อยๆนะครับ ออกเลยเห็นไหมครับนุ่มเด้งเลย นะครับ ก็จะได้มือปลาดุกที่ล้างเมือกออกแล้วก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็แช่ไว้เลย เนี่ยครับ หลุดออกมันก็จะเป็นคราบเมือกเหลืองๆเห็นป่ะครับ เอากับล้างออก ลูดออกลูดออกนะครับก็ต้องมีว่ามันติสุกนะครับปลามันบ่ได้สุกนะ หนังมันตึงขึ้น เนี่ยเวลาทำจะจริงๆแล้วทำขั้นตอนนี้แล้วค่อยเอาไปจะหั่นเป็นชิ้นเนี่ยก็จะง่าย นะครับ ให้น้ำล้างออกเลยเนี่ยถ้าเราใส่น้ำ บักนาวหรือใส่บักกูดนะครับก็เมือกมันจะเบิดนะครับมัน ใส่หลายใส่เวลาโดนนะครับล้าง2-3 รอบ4 รอบ เอาใส่น้ำอุ่นหรือว่าน้ำร้อนนะครับลวก หนังมันนะครับตัวเมือกคาวมันก็จะเซตตัวแข็งตัวแล้วทำให้เราล้างออกได้ง่ายขึ้นได้ง่ายขึ้น ดูสิ มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย เนี่ยฮะ เนี่ย